สวัสดีครับ ผมดร.มงกุฎ จำนงค์นิต ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพู วันนี้มีข่าวดีที่จะมาบอก น้องๆลูกหลานชาวหนองบัวลำพูเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาต่อ หากน้องๆไม่มีโอกาสที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีในมหาวิทยาลัย วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆข่าวสารดีๆมาฝากท่านนะครับที่วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูเรากำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาที่จะเข้าเรียนต่อระดับอุดมศึกษานะครับเราจะเปิดภาคเรียนใกล้ๆนี้นะครับก็คือภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จึงอยากจะเชิญชวนน้องๆลูกหลานได้มาสมัครเรียน ในระดับอนุปริญญาซึ่งสามารถเรียนจบได้นะครับไม่เกินสามปีนะครับเราเปิดอยู่ห้าสาขานะครับสาขาที่หนึ่งก็คือสาขา วิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจสาขาที่สองก็คือสาขาการศึกษาปฐมวัยสาขาที่สามคือการบริหารการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนสาขาที่สี่คือสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์และสาขาที่ห้ามาใหม่ล่าสุดคือการจัดการโลจิสติกส์ คราวนี้น้องๆเมื่อสมัครเข้าเรียนแล้วเรียนที่ไหนเรามีทางเลือกให้ท่านเป็นสถานที่เรียนใกล้บ้านใกล้ที่ไหนเรียนที่นั่น เรามีอยู่ห้าสถานที่ที่ใช้ในการเรียนการสอนในหลักสูตรของของเรานะครับก็คือหนึ่งเรียนที่วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูสองเรียนที่หน่วยจัดการศึกษาสถานีตำรวจภูธร อำเภอศรีบุญเรืองสามเรียนที่หน่วยจัดโรงเรียนโนนสังวิทยาคารสี่เรียนที่โรงเรียนสุวรรณคูหาวิทยาสรรค์และห้าเรียนที่เทศบาลตำบลกุดจุจีนะครับ คราวนี้เมื่อน้องๆไปเรียนแล้วน้องๆได้อะไรบ้างสิ่งที่น้องๆจะได้คือหนึ่งน้องได้เรียนสถานที่ใกล้บ้านไปการคมนาคมสะดวกสบายลดค่าใช้จ่ายสองน้องมีอาจารย์ที่มีคุณวุฒิมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จัดการเรียนการสอนสามค่าใช้จ่ายถูกมากก็คือไม่เกินภาคเรียนละเก้าร้อยบาทสี่สามารถที่จะเรียนวันเสาร์อาทิตย์น้องๆสามารถทำงานไปด้วยได้แล้วก็เรียนกับเราได้ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับน้องๆสามารถสมัครเรียนได้ที่วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการหรือถ้าไม่สะดวกให้โทรสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หรือตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ ก่อนจะจากกันอยากจะฝากน้องๆลูกหลานว่า ถ้ารากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา และหากว่าการศึกษาคือการลงทุน วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู เป็นทางเลือกอุดมศึกษาที่ลงทุนน้อยที่สุด แต่สร้างผลกำไรให้กับชีวิตของลูกหลานได้มากที่สุด น้องๆลองตัดสินใจดู ยินดีต้อนรับสู่อ้อมอกวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูทุกคนทุกท่าน แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ